ทุกคน ไปพ่อถ่ายให้นะครับ
อืม
เอ้ยกวางมากินนี่แม่
อ่ะ อ่ะแล้วพ่อถ่ายให้อ่ะ
มานี่มามานี่มา กินอีกไหมใครเป็นเด็กดี ไม่เป็นไรนะน้องมีเยอะ
ตี้ให้ตัวเล็กหน่อยตัวเล็ก
ตัวเล็กนี่ขาด ขาดสารอาหารหรือเปล่า น้องน้องเป็นเด็กดีใช่ไหม อ๋อเราอยากได้แหละเอาไปสิ
มันแย่งน่ะตัวเนี้ยมันแย่งเพื่อน
ลูบหัวดิลูบหัว
อยากลูบหัวมันอะแต่มันเอาหัวหนีอะ
ตัวน้อยกิน
อย่าลูก อย่าลูกตัวเล็กๆกินก่อนลูกลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกให้อีกทีหนึงก็ได้
เอาตอนนั้น
ไปลูก ตัวเล็ก โอ้ย
อ๋อมันจูบกันนี่นะมันจูบกัน
ต้องรู้
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันหิวมากเลยอ่ะ ว้าวเอาไปกินเลย
เบิดแล้วบอกมันของจับเลย
ลูก ลูกให้ตัวเล็กเถอะลูกขอร้องลูก เอ้ยเอ้ย
เทลงพื้นเทลงพื้น เทลงพื้น
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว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 เอ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว
ไปเดินลงตรงนี้ไป เดินลงตรงนี้ไป
เสียวมากเลยอ่ะไปพ่อมามา